มาตามคำเรียกร้องแล้วครับ สวัสดีนะครับ คนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับ วันนี้ก็พาท่านมาดูนะ นี่เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยที่ไม่ได้ใช้งานตั้งแต่เดือนเมษานะครับ เมษาปีที่แล้วนะ เพราะว่าสิ้นเมษาก็เข้าพฤษภาฝนตกนะครับ ไถนาต่อเนื่องเลย ก็เลยไม่ได้ทำการคั้นนะครับ นี่ก็นะครับ จะร่วมปีหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยทำการถอดนะฮะ รื้อนะครับเพื่อนนะ รื้อแล้วก็มาเช็คดูระบบนะฮะ อาจจะเป็นรุ่นที่ล้าไปหน่อยนะครับ ระบบหรือว่า safety อาจจะยังไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดที่น้ำอ้อยจะสาดเข้าไปหานะครับ ลูกปืนนะฮะ แบริ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ทำการใช้นะฮะ สเปรย์ไล่สนิมนะครับ ฉีดเข้าไปตรงนี้นะเพื่อน นี่ ก็อย่าลืมนะครับ จะต้องมีนะฮะ ตัวที่เป็นนี่ครับ สีแดงๆ นี่ ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ เวลาฉีดนะฮะ ฉีดต้องพยายามฉีดเบาๆ นะเพื่อนนะ ค่อยๆ กรึดกรึดนะไล่เข้าไปนะครับ เพื่อให้น้ำของสเปรย์นะเข้าไปนะฮะ เข้าไปกัดสนิมก่อนนะครับ ฉีดเข้าไปในช่องเนี่ยนะ มันจะมีช่องที่จำกัดมากนะครับเพื่อนนะ ฉีดช่อง 1 ช่อง 2 นะครับ ฉีดก่อนนะฮะ ค่อยเปิดให้เครื่องทำงานนะครับ ฉีดข้างในตัวนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกเลยนะ เนี่ย ไม่ยากนะครับ ตัวที่เป็นปุ่มควบคุมสวิตช์ไฟนะฮะ น็อตนะครับ สี่แฉกนะครับ สี่ตัวนะฮะ เปิดออก แล้วก็ฉีดเหมือนที่ผมพูดนี่แหละครับ ทีนี้เวลาทำงานนะฮะ ท่านนะครับ ตะแคงเครื่องนะครับ ซึ่งผมทำมาแล้วครับ ก็ตะแคงเครื่องนะฮะ ตะแคงเครื่องนะครับ เพื่อให้จาระบีหรือว่าให้น้ำยากันสนิมเนี่ยมันไหลเข้าไปข้างในนะครับ ไม่ให้มันไหลย้อนออกมานะครับ ก็ตะแคงเครื่องประมาณนะครับ 45 องศานะฮะ 45 องศากำลังดีนะครับ ตะแคงแล้วก็เปิดให้เครื่องทำงานนะครับ โอเค ใช้เป็นนะฮะ เขาเรียกว่าสี่แฉกนะครับ ไขควง หรือว่าอะไรเรียกไขควงนะ นี่ครับ คลายออกเลยนะครับ บางท่านก็อาจจะนะครับ คลายจนมันหลวมหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าบางท่านนะฮะ ผมเชื่อสนิทใจว่าบางท่านอาจจะยังไม่เคยแกะนะครับ นะฮะ ก็นี่นะครับ ถ้าแกะด้านหลังก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะเห็นนะฮะ มอเตอร์นะครับ นี่คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะ ที่ควบคุมไฟนะครับ กดทำงานนะครับ ก็น็อตจะมี นะครับ น็อตเกลียวหัวสี่แฉกนะครับ จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะฮะ ถอดออกเสร็จก็ ยกขึ้นข้างบนนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับเพื่อนนี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ฉีดโซนิกนะครับ โซนิกอันนี้จะเป็นจระบีขาวหรืออะไรก็ได้ครับที่เป็น นะครับตระกูลของน้ำ ครับ ก็นะฮะสเปรย์นะครับมาก็ฉีดนะฮะตาม นี่นะครับ มันจะมีรูเล็กๆนะฮะบังคับให้เราฉีดนะครับ ฉีดเข้าไปนะฮะ ฉีดนิดๆก่อนนะครับเพื่อนนะไม่ต้องไปฉีดมากนะครับ ฉีดสัก พอให้มันมีน้ำยาพุ่งไปนะครับ แล้วก็ ฉีด นี้นะฮะเนี่ย มันจะมีที่ให้ฉีดนะจะมีร่องเล็กๆบังคับนะครับเพื่อนนะ พอฉีดเสร็จนะครับก็ เพื่อป้องกันนะฮะไม่ให้น้ำยาที่เราฉีดมันไหลออกนะครับก็ ตะแคงนะครับ เพื่อนควรตะแคงอย่างนี้นะครับ ตะแคงแล้วก็นะครับ กดไปเลย โอเคนะครับนี่ กดเข้ากดออกก็ได้นะครับ ให้มันทำงานนะ ขณะที่มันทำงานนะครับก็ฉีดอีกก็ได้นะครับ เนี่ย เพื่อให้น้ำยาของ น้ำยาของ โซนิกตัวนี้นะครับมันได้ไหลเข้าไปเลี้ยงแกนนะฮะเพื่อนนะครับ นี่ครับของผมไม่ได้ใช้มาเป็นปีนะฮะสนิมออกเป็น สนิมนี่โดนมันน้ำยากัดสนิมนี่กัดออกเลยนะครับ ตอนแรกทำท่าว่าเสียงมันจะไม่ดีนะฮะเสียงดังแกรกแกรกผมว่าเหมือน ลูกปืนจะแตกนะครับ แต่ว่าผมก็เลยหยุด มันลั่นนะเพื่อนนะมันลั่น นะครับมันลั่นเป็นเพราะโซ่นะครับ ตัวโซ่ตัวนี้จะมีการยึด ด้วยหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมมันคลายตัวออกนะครับคลายตัวออกแล้วสเตอร์มัน ไปมาได้นะ แต่ก็ยังนิ่มนะครับ เพราะว่า เมื่อ 2 ปีที่แล้วเราก็ไป service มานะเพื่อนนะลูกปืนใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าลูกปืนเก่าก็ ถอดทิ้งหมด อันนี้อันเมื่อกี้เราหยอดด้านนี้นะครับ อีก ให้มัน run ทำงานก่อนนี่เราก็หยอดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตะแคงมานะครับ เอาฝั่งซ้ายตะแคงขึ้นไปนะให้น้ำยา มันไหลลงนะครับ น้ำยามันจะเข้าไปตามแกนนะครับ มันจะมีเพลานะเพื่อนเรียกว่าเพลานะ เนี่ยนะครับเพลาลูกปืน พอเราฉีดนะครับ น้ำยามันก็จะซึมเข้าไปตามเพลาลูกปืนนะก็จะไป กัดสนิมนะฮะ จะทำให้ลูกปืนของเรานะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ นะเครื่องตัวนี้ก็จะเป็น XT4 นะฮะ 304 นะครับ เป็นสเตนเลส ก็ ใช้งานก็โอเคอยู่นะครับ ใช้งานดี เป็น 800 วัตต์ 12 ลูกปืนนะครับ ก็จะเป็นรุ่นโบราณอยู่นะฮะ ทุกวันก็มี 1,000 วัตต์ มี 18 ลูกปืนก็ว่ากันไปนะครับ ทุกอย่างก็มีการพัฒนา โอเค คลิปนี้นะครับก็ถ้าอยากรู้อะไรก็นะครับ เม้นมาสอบถาม คนทำอ้อยร้อยเรื่องได้ครับ ขอบคุณมากครับ